อาการที่เข้ามาคือมันไม่อ่านข้อมูลนะครับ ส่งมาจากชื่อ Facebook นะครับ คินยานยนต์ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูแล้วลองเชื่อมต่อนะครับกับกล่อง ประมาณนี้เลยฮะ เดี๋ยวมารอดูต่อ EP 2 นะครับ โอเคนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ ดร. API ตัวนี้ อาการที่เข้ามาก็คือมันไม่อ่านข้อมูลกล่องนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ไอ้ที่เป็นฟองๆเนี่ยผมเอาสกอตเทปใสแปะไว้นะ โอเค เรามาดูกันว่ามันจะกลับมาอ่านข้อมูลได้ปกติไหม ปกตินะฮะ โอเค เดี๋ยวติดต่อเจ้าของแล้วส่งกลับครับ สำหรับอาการนี้นะ ผมจะรับประกันอยู่ที่ 6 เดือนเต็มนะครับ รับประกันอยู่ที่ 6 เดือนเต็ม หากมีอาการที่มันไม่อ่านข้อมูลกล่อง ก็สามารถส่งกลับมาแล้วก็เคลมได้ จะมีค่าส่งกลับอย่างเดียวนะครับ จะมีแค่ค่าส่งกลับอย่างเดียวก็คือ 60-80 บาทเท่านั้นนะฮะ ค่าอย่างอื่นไม่มีนะ สำหรับค่าอะไหล่แล้วก็ค่าแกะค่าอะไรพวกนี้จะไม่มีในการเคลมนะครับ อันนี้ภายใน 6 เดือนเนี่ยผมจะเคลมให้นะฮะ แต่มันจะมีเงื่อนไขอยู่ ผมซ่อมอาการไหนไปก็ผมจะเคลมให้แต่อาการนั้นแล้วกันนะ อย่างบางท่านเนี่ยซ่อมไม่อ่านข้อมูลไป แต่ว่าจะมาเคลมหน้าจอแบบนี้ก็คนละกรณีนะครับ คนละกรณีกัน โอเคฮะ เดี๋ยวติดต่อเจ้าของให้ส่งกลับครับ จาก Facebook คินยานยนต์นะ ตามนี้เลย